สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเลขเด็ดฮานอยนะครับ ผมอาจารย์ออสตากศิลา วันนี้เป็นคลิปของวันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็มาชมดาวเด่นของวันจันทร์นี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ จากหลักวิชาของผมนะครับก็ผมจะมาเจาะดาวเด่นให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยครับ ดาวดวงแรกของผมนะครับเป็นดาวพฤหัส 5 นะครับ มาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็นนิจนะครับและยังได้ตำแหน่งระวางปู่เอกด้วยครับและมาชมดาวเด่นดวงที่2ของผมนะครับดาวจันทร์2ครับ มาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็นอุจจาพิมุขนะครับ และมาชมดาวเด่นดวงที่3ของผมนะครับดาวอังคารนะครับ มาตรฐานดาววันนั้นนะครับเป็นเกษตรนะครับ และมาชมดาวเด่นดวงที่4ครับดาวเสาร์นะครับ ดาวเสาร์7มาตรฐานดาววันนั้นเป็นเกษตรครับ มาชมดาวเด่นดวงที่5นะครับ ดาวพระราหู8นะครับมาตรฐานดาววันนั้นเป็นนิจนะครับและยังได้ตำแหน่ง ละวางปู่เอกด้วยนะครับ และดาวเด่นดวงสุดท้ายของผมนะครับดาวอาทิตย์1มาตรฐานดาววันนั้นเป็นประนะครับ ก็ครบแล้วนะครับสำหรับดาวเด่นของวันจันทร์นี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปจับได้ทั้งวันนะครับ2ตัว3ตัว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับนำตัวเลขไปใช้ด้วยนะครับ ผมนะครับจะมาจับให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับที่ผมชอบนะครับ ดวงแรกนะครับเป็นดาว พฤหัสนะครับ5นะครับ ก็เอา5มาจับวันนี้นะครับ5 2ครับ5 3 5 7 5 8 5 1ครับ และดวงหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เป็นดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์2นะครับ ก็เอา2มาจับนะครับ2 3 2 7 2 8 2 1และดวงสุดท้ายที่ผมชอบนะครับ เป็นดาวอังคาร3ครับก็เอา3มาจับนะครับ3 7 3 8 3 1ก็ครบแล้วนะครับสำหรับตัวเลขที่ผม ให้ไว้นะครับสามารถนำไปใช้นะครับได้ทั้งวัน ฮานอย ยันประเทศเพื่อนบ้านอีกประเทศหนึ่งช่วงเวลา2 ทุ่มนะครับประเทศลาว ส่วน2ตัววิ่งลูดนั้นนะครับผมก็จะมา ให้กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ2ตัว ดวงแรกเอามาดีกว่าครับพฤหัส5นะครับ ดาวจันทร์ครับ วิ่งลูดวันนั้นนะครับวันจันทร์2กับ5นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของผมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ก็ฝากช่องทาง YouTube ของผมอีกช่องนึงนะครับชื่อช่องนะครับ เลขเด่นรายวันจากอาจารย์โหรานะครับช่วยฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนท่านผู้ชม ที่จะเข้าร่วมไลน์กลุ่มของผมนะครับก็เชิญได้นะครับ ก็จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้นะครับก็เข้ามาฟรีนะครับและอีกช่องทางหนึ่งเป็นเบอร์ โทรศัพท์ของผมนะครับ เบอร์ไลน์นะครับ086 335นะครับ6397ก็ทักมาครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ